เจอพระวิหาร ปัจจุบันพระวิหาร
จังหวัดพระวิหาร
พระวิหารอำเภอเวย
อ่าอำเภอ บ่ อำเภอบ้านแสบบ้านแสบบ้านแสบ
บ้านแสบ
แขวงพระวิหาร
เออ เมืองแสนเมืองแสบแขวงพระวิหารจังหวัดพระวิหาร
จังหวัดพระวิหาร
วัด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 เลย
วัดกำปงสระเลา
กำปง
สระสระเลา
กำปงสระเลา
นะ
กำปงสระเลา กำปงสะเลา
สระแทบ
สระแทบ
แขวงพระวิหาร
แขวงพระวิหารกำปงสะเล
กำปงสระเลา
กำปงสระเลา สะเลา
สระเลาสระเลา
สระเลา อ๋อสระเลา
สระเลา
สระเลาสระเลา แต่ละสระเลา
สระเลาหันหันลาวว่าท่าเปือย
ท่าเปลือย
ท่าเปือย
กกท่าเปือย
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 ท่าเปือยท่า
เมืองท่าเปือย
เปลือย
เปือย
เปลือย
เปลือยผ้านะมั้งเนาะ
กกสระเลากก
กำปงสระเลาก
ำปงกำปงอะไรกัน
กำปงในกระขา
กระโปรงกระทาเออ
กำปงกำปงสระเลาอ๋อกำปงสระเลา
กำปงสระเลาท่าเปือย
ท่าเปือย
เป็นภาษาลาวท่าเปือยภาษาไทยไทยเหมือนกันท่าเปือย
ลูกตาขแม่สิลูกขแม่เดียว
แม่
แม่แม่แล้วเนี่ยนะ นู่นเนี่ย
นะ
เราอยู่ให้
อยู่ให้
โอเค นาขแม่นู อิสราเอลนะ
อิสราเอล
แต่น้ำไปซีมน้ำไปได้ซีม
นาง เอานี้ไปให้โยมทำบุญคนละสิบบาทยี่สิบบาทพ่อทำน้องอนุชิตทำร้อยหนึ่ง หนูก็ทำร้อยหนึ่งพ่อก็ร้อยหนึ่งสามร้อยพอดีเนาะ
อยู่ติดกับ
พ่อให้ได้เลย
เมืองแสบไอ้เมืองทางลาวเรียกเมืองแสบทางนี้เรียกเมืองแสบ
เอออ่ะ
ชื่อวัด Kam Pong Sralau
ไปนู่นคิดเอาไป
จังหวัดพระวิหาร จังหวัดพระวิหารเพื่อเที่ยวเพื่อเที่ยว เขาจะเรียกตามละอยู่ตรงนี้เขมรที่ตรงนี้อยู่ใกล้ลาวได้รับอิทธิพลลาวเรียกว่าแขวงแขวงพระวิหาร จริงๆจังหวัดพระวิหาร เออเขมรนี่ถ้าอยู่ผสมกับลาวเนี่ยจะจะโดนลาวกลืนกินวัฒนธรรม รักษาไว้ไม่ได้โดนค่อยๆกลืนไป นี่หลวงตามีที่นี่มี เป็นเป็นรูปลงมา
พระกี่องค์
สาม
พระสาม
จัว
จัว
จัวสี่
เออพระสามจัวสี่พระสามเนนสี่
พระสามเนนสี่นี่หลวงตายุคยุคเดิม ยุคดั้งเดิมยุครอดพ้นจากสงคราม อยู่ตรงนี้เป็น มหานาทีสี่พันดอนนะครับ
ใช่
โอเคตรงนี้เป็นมหานาทีสี่พันดอนหน้าวัดนี่เป็น แม่น้ำโขงเป็นสายใช่ไหมฮะเป็นสาย
เป็นสายแม่น้ำโขงสายหนึ่ง
เพราะแม่น้ำโขงจริงจะใหญ่มากทีนี้พอมาอยู่ตรงนี้ปั๊บมันกัดเซาะแผ่นดินเป็นสายเล็กๆไอ้สายเล็กก็ยังใหญ่อยู่นะ
สายเล็กๆก็ยังใหญ่อยู่ใหญ่อยู่แทบเท่ากับ
เป็นแม่น้ำ
สี่พันดอน สี่พันสายแม่น้ำ
เดี๋ยวจะมาทำบุญที่นี่ในเดือนเมษายนจะข้ามมาทำบุญที่ฝั่งเขมรด้วย
ครับ
ทำบุญฝั่งลาวด้วยโอ้ได้ได้ได้บุญหลายเติบเนาะ
ถูกต้อง
ครับ Kam Pong Sralau กำปงสะเลา กำปงกำปงแปลว่าท่าภาษาลาวเรียกว่าท่าเปลือยท่าเปลือย
ท่าเปือย เราโมย
กำปงสะเลามุ้ย ได้สามภาษาแล้ว
ท่าเปือย
นี่พ่อมหากลับไปก็เอา ของลูกลูกเล็กกว่านั้นอีกมาถวายเขา มันมีขาและมีของด้วย ลูกที่แฝงอยู่นั่นเลย ลูกนั้น หมื่นสอง ใครจะเป็นเจ้าภาพก็มาถวายวัดนี้ด้วย
ได้ได้เดี๋ยววันนั้น
วัดนี้ก็จะมีแค่นี้ ดูจะไม่มีอะไรเลย